รายได้มาร์กี้ ราศรีพร้อมฮุบสมบัติทายาทเซ็นทรัลไว้ทั้งหมด มาร์กี้ ราศรียอมรับเก็บเงินค่าตัวออกงานคู่กันทุกเม็ด เจียดให้ป๊อกบ้างเพื่อให้มีกำลังใจในการทำงาน ฝ่ายชายยันไม่ซีเรียส เอาที่ภรรยาสบายใจ ปัดกลัวภรรยาแค่เกรงใจ ถูกแซวว่าไปออกรายการกันมาแล้วมีการถกเถียงกันเรื่องค่าตัว งานนี้มาร์กี้ ราศรีบาเลนซิเอกาจิราธิวัฒน์ขอเคลียร์พร้อมกับสามีป๊อกภัสสรกรจิราธิวัฒน์บอกถ้าเป็นงานคู่เก็บหมด แต่ก็มีแบ่งให้เพื่อเป็นกำลังใจบ้าง แต่ก็ยังใช้คนละกระเป๋าเหมือนเดิม มาร์กี้ ไม่หรอกค่ะ อันนี้พูดกันเล่นๆ อย่างงานวันนี้ก็ยังไม่เข้ากระเป๋าผมเลยครับ หัวเราะ ถ้าเป็นงานคู่ก็เก็บหมดค่ะ รับหมด แต่ก็แบ่งให้เขาเพื่อที่เขาจะได้มีกำลังใจในการทำงาน ก็แบ่งให้นิดๆหน่อยๆ หัวเราะ แบ่งแบบพอยิ้มได้ ให้ภรรยาคิดค่าตัว ถ้าออกงานคู่กัน ยันแล้วแต่อีกฝ่ายจะสบายใจ ไม่ได้เป็นคนดูแลบัญชีทั้งหมดค่ะ ในส่วนของเขาก็ส่วนของเขา แต่แค่เวลาไปงานร่วมกัน กี้จะเป็นคนคุยตกลงเรื่องว่าจะต้องทำอะไร บัดเจ็ตเท่าไหร่ จะเป็นคนคุยเอง แต่เขาไม่ได้คุย เราก็เลยจะรู้ว่าจำนวนเท่าไหร่ แต่เขาไม่รู้ เขารู้แค่ว่าจะได้แค่ไหน หัวเราะ ราคาก็ไม่สูงนะคะ ราคาน่ารัก จ้างได้ ผมก็โอเคนะครับ ก็แล้วแต่ที่เขาสบายใจ ค่าตัวมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เขาก็เป็นดารามานาน เราจะไปเทียบเขาได้ยังไง เราก็ต้องให้เขาคิดของเขาไป แล้วเราเป็นตัวแถมก็ว่ากันไป และฝาแฝดตัวน้อยอย่างมีก้าและมีย่า ลูกชายลูกสาวของพ่อป๊อกภัสสรกรจิราธิวัฒน์และแม่มาร์กี้ ราศรีบาเลนซิเอกาจิราธิวัฒน์ที่ล่าสุดในช่อง YouTube Mindset TV ได้เผยคลิปขณะที่มาร์กี้และคุณยายกำลังเล่นกับสองแฝด แต่ที่ทำเอาคุณยายถึงกับช็อก เมื่อได้ฟังราคาค่าเทอมของทั้งมีก้าและมีย่าที่เตรียมเข้าโรงเรียนอนุบาลแถวแถวบ้าน เมื่อคุณยายถามว่าค่าเทอมคนละเท่าไหร่ ด้านมาร์กี้ได้เผยว่าเทอมละ 200,000 กว่าบาท 2 เทอมก็คนละ 400,000 บาท 2 คนก็ 800,000 บาท ซึ่งหลังจากที่มาร์กี้พูดจบทำเอาคุณยายถึงกับมีสีหน้าอึ้ง หลังจากได้ยินค่าเทอมหลานๆ พร้อมลั่นออกมาว่าไม่ต้องเข้า เดี๋ยวยายเลี้ยงเอง เดี๋ยวสอนให้ ไม่ต้องไปลูกยายสอนได้ ของยายคิด 8,000 บาท พร้อมกับท่องสูตรคูณโชว์ เรียกเสียงหัวเราะให้กับหลานๆและมาร์กี้ หลังทำคุณยายอึ้งกับค่าเทอมของสองฝาแฝดในครั้งนี้แบบช็อกสุดๆเลยทีเดียว